แมทบอกเลยแมทแบบ สาบานให้ตายเลยจริงๆว่าแบบโคตร ดีหาย
The best
The best ของ The best อะเธอ นี่แหละ นี่แหละที่เป็นสิ่งที่แมทประทับใจเดอะคลินิกและอาจารย์หมอโก้ คือแมทน่ะยึดถืออย่างหนึ่งคือต้องทำแล้วเห็นผลจริงก่อนไงถึงจะมั่นหน้ากล้าพูดสวยจนเหนื่อยของจริง
สวย
คือถ้าแต่งงานกับหมอได้คือฉันแต่งแล้วนะ วันสำคัญของผู้หญิงคนหนึ่งอะแล้วแบบหน้าเราจะไม่เป๊ะไม่ได้ปะบางคนเนี่ยเขาจะต้องเตรียมความพร้อมกันแบบ 3-4 เดือน แต่คือวันเนี้ย
ใช่
<laughs> ด้วยความที่ฟ้าแลบมากก็คือเลยมาปรึกษาคุณหมอว่าคุณหมอสามารถไหมคะภายใน1 เดือน
ได้ครับ
วันนี้ก็จะมี Ulthera ผสมกับ Ultra Face Lock หลายๆคนแบบจะถามว่าเจ็บไหมหรือว่าราคาเท่าไหร่แมทก็จะตอบว่าก็ต้องทนเจ็บแล้วก็ต้องเก็บเงินมาทำ
ของ
ไม่มีอะไรดีไปกว่าการลงทุนกับร่างกายความสวยสุขภาพของตัวเองอีกแล้วอะที่คุณหมออะทำหลังคอเพิ่มมาอย่างเงี้ยเพราะว่าพูดง่ายๆว่าพอเราขึงแต่หน้าอย่างเงี้ยบางทีมันก็ไม่ได้ดีเท่ากับเราขึงรวบไปตั้งแต่หลังคอเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
มันก็เลยได้เป็นเทคนิคนี้ขึ้นมาเนาะ
ใช่
โอ๊ะมีความรู้สึกเลยอะ เนี่ยพอทำเนี้ยฝั่งนู้นมันตึงอะฝั่งที่ทำไปแล้วอะเป็นวงเล็บความรู้สึกส่วนตัวแต่รู้สึกฝั่งนู้นมันขึงนิดนึงฝั่งคอด้านนี้ที่ทำไปแล้วอะค่ะ
เออ ไม่ได้เคล็ดไม่ได้อะไรตึงจริงๆ
ไม่ ใช่